โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาก็พบพ่อกับซาเล้งเฮาอีกแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ กะเกียมไปทางใดเด้มื้อนี้ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนนั่นไปสีข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ่อมื้อนี้ก็ลมๆพี่น้องเอ้ย สีสวยๆแน่แล้วเนาะเบิ่ง สิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเวลาเวลาสิบโมงแล้วแดดจ้าเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ กับทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกัน อยู่ทางเฮือนมื้อนี้เนาะกำลังสิกะเกียมไป ซื้อน้ำพี่น้องเลยเนาะ ให้ลุงใหญ่เพิ่นพาไปซื้อน้ำก่อนอยู่ทางพุ่นแหละเนาะพาเฮือนแม่น้องเซอร์ไปพุ่นแหละ โรงงานน้ำเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ สิไปซื้อเอาน้ำก่อน ไปลงตุกเขาก่อนพี่น้องเลย ยังไงนะ ไก่เป็นยัง ตุกน้ำเบิดแล้วยังเต้าเดียวพี่น้องเนาะก็เลยสิไปซื้อเอาน้ำก่อนเนาะ เอาไปอ่ะเอาหาบ่
อ่า
เอาบ่ได้ล้างบ่
เอาไปเอาบริการล่าง
ไปล้างเอง โอ้
ใช้ขาหนึ่งมันไม่เลย
คือบริการดีแท้ล้างเอง
เอาไปยังนะมันมีเกาะ
เอา เอา คือบ่มีอะ บ่มีก็ไปซื้อใส่ได้ละ
ชื่อใช่ไหมกับที่นี่
เอา เพิ่นบ่ได้เอามาบ่ซะ ไปเบิ่งก๊อกตัวนั้นไปเบิ่งตัวนั้นกันเด้อ
เออเอากระตุ้น
มันมีกระตุกตัวแตกบ่
หนักตัวนี้เลย
มันเป็นหยังคือแตก
เออ
แม่นบ่
บุ่มเบี้ยมันติงกันเลยมั้ย
ชอดบ่พวกนี้
โอ้ในบุรุษเนาะ
อืมอ่อนจังแต่เหิงทำนี่แล้ว ออกเนี่ย
สู้เอาหน่อยจุกก่อน
เอาหาหน่อยบ่
หาหน่วยนะ หาหน่วยครับ
เพิ่นส่งอยู่ได้เพิ่นว่าว่าส่งอยู่หักราคาหนึ่งอีกบาท
ส่งกับหาพัด
ส่งห้าพันไปเอาสี่บ่
อืม
ไปเอาสี่เอามาส่งนะฮะ
ไก่ เอาอีก
ไก่ยังเนาะอยู่บ้านเฮาติ
ไก่นี่
ไป ก่อนเด้อไปเอาเสือก่อน ไปไปเลย อึ๊บ โอ้ เมื่อวานนี่ทางแม่น้องเตอร์เพิ่นก็ไปซื้อเอาทางห้างพุ่นแหละเนาะมามื้อนี้เฮาก็ไปซื้อเอาอีก โอ้ค่อยเด้อใจเย็นเด้อ พูดรถเพิ่นก็ได้ <laughs> คุยเละๆไป ป่านนั้นอยากใส่ข้าวหลายไปป้าซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางพุ่นแหละ
โอเค
คอยย่านได้ก็นั่งซาเล้ง มาหอดทางนี่แหละ อ่ะใครแน่ทางนี่ ทางเมื่อกี้นี่ป้ากุกจิกกุกจิก เสียงรถกา แตกล่ำล่ำไป โอ้ ขี่ซาเล้งนี่ยากนะ แต่มันตกหลุม ทางมันกระทมมาใหม่เนาะแต่ว่าก้อนกุ้ม เอ้ยเด้ ต้องพดน้ำเอาเฮือดไผเฮือดมัน ไปไปได้ไปทางนี้ป่ะ อีได้ราคามัน โอ้ เดี๋ยวมันเดินพักเป็นพวกนะ โอ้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  <laughs> ใจเย็นเลยก็ <laughs> โอ้จังแมน ไปเห็นงานอยู่นี่บ่
เฮ้ย
เดี๋ยว สุมา
ไปเข้าข้างในบ่ เออ
ไปไปข่าวทางนั้นบ่ ฮะ
เอานะ
ข่าวทางนั้น
ไปครับ
โรงงาน นะโรงงานน้ำดื่มบ้านเฮา มีสองโรงงานพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นตั้งอยู่เดินเพิ่นก็กว้างๆ สุกไปสุกมาอยู่นี่แหละบ่ เข้ามานี่บ่ ไปเลย มาฮอดแล้วเพิ่นก็สิทำความสะอาดให้เนาะตุก เพิ่นหาก็มาตั้งพี่น้องเอ้ยเนาะหาก็มาตั้งปี นี่ เนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็ตั้งอยู่นอกบ้านพุ่นแล้วก็มาส่งเนาะมาส่งตามบ้านเฮา มามื้อนี้ก็ มาตั้งอยู่ทางบ้าน แต่ว่าน้ำนี่เพิ่นก็ยังอยู่เอาน้ำมาจาก ทางนอกหน่อยเนาะมีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งเนาะที่อยู่หันเป็นโรงงานของบ้านเฮาเอง ตัวนี้โรงงานของอ่าบ้านอื่นเนาะมาตั้งอยู่บ้านเฮา อ๋อแต่ กำลังรอถ่านะสักหน่อย อ่าเป็นแพ็คก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าทาง ห้าน ห้านตรงเจ้าของบ้านเฮานั้นยังบ่มีเนาะยังบ่มีเป็นแพ็คเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดออกมาเนาะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วเนาะ น้ำดื่มกาดอกจำปาทิพย์ คือโรงงานน้ำเพิ่น นะ เดินเพิ่นก็กว้างกว้างพูเห็ดมาติดทางเลยเนาะติดทางกับ ทาง ใหญ่เลยเนาะ บ้านเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยงามงามเนาะบ้านอันที่หาก็ขึ้นเจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อแม่เฮ็ดให้ อยู่บ้าน พ่อแม่อยู่บ้านเฮ็ดไว้ท่าลูกเนาะลูกอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นแหละ หาเงินอยู่ทางพุ่นเนาะได้ครอบครัว อยู่ทางประเทศไทย ได้เฮือนงามพี่น้องเอ้ย อ่ะที่ลุงใหญ่เพิ่นมาขึ้นเฮือนเพิ่นใน สองสองสามเดือนก่อนนั่นแหละเนาะ เพิ่นเติมแหละ ยังบ่ได้มาทางเฮือนอินเตอร์ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้มาเจาะเบิ่งเพิ่นซ้ำเนาะจักเป็นได้ อย่าฟังมึงตอนบ่ายพุ่นแหละเนาะตอนนี้ก็มาซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังเนาะ เลิก ซิมีเลิกโรงเรียนมาพุ่นแหละเนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องซิมี่เพิ่นก็ บ่สบาย เป็นไข้เนาะเป็นไข้มาแต่โรงเรียน ทางลุงใหญ่เพิ่นมาแต่หาปลาก็โทรมาหา ว่าซิมี่เป็นไข้ทางเฮามาเมื่อวานนี่มาเฮือนแม่น้องเชอเนาะ ก็เลยกลับเมื่อหาให้เพิ่นกินหืดกินยากินยาตอนเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนอีกพี่น้องเอ้ย ทางซิมี่ ยังบ่ได้มาเจาะเบิ่งทางเฮือนแม่อินเตอร์เนาะจักเพิ่นเฮ็ดจามจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดยังบ่ได้มาเบิ่งพี่น้องพังเบิ่งตอน บ่ายๆเนาะรอเพิ่นกลับมา เพิ่นรับพนักงานบ้านเฮาบ่เฮ้ย คือเห็นเพิ่นเพิ่นรับพนักงานบ้านเฮาเห็นคนบ้านเฮาคนหนึ่ง มาสายมามัดเนี่ย
นี่
ยันยันยันมันตกเลย บัดเฮาเมื่อว่ามันเป็นทางคุกคิกเด้ ยันมันตก กันไว้ วานอ่าปะเตอร์เราไปซื้ออยู่ห้านนั่น ข้างข้างนั่น บัดเฮามาซื้อมาซื้อข้างนี้ เอามาใส่ที่บ่
แต่ที่ก็เป็น
หึ
ใช่ก็เบรกมาเนาะ
เอ้า <laughs> เบรกมาแล้วเนาะ
เบรกแล้ว
ยันว่าเบรกมาใส่ ตรงแนวจับแล้วบ่ เข้าไปทำความสะอาดมาแล้วก็มาใส่อยู่นี่เลยดิ โอ้ถ่ายแตกเลย กระตุกเฮาบ่ได้แตะบ่เบิ่งอยู่ให้ตัวนั้นน่ะตัวเฮาอันนั้นน่ะ ตัวเฮาเบิ่งมาอยู่เฮือนน่ะยามดำแตะ อืม ตั้งเที่ยง
สบายดี
อืม
แต่เป็นลมกันบ่ ต้องฟังมาจากของการสัมภาษณ์ ถามเลย ลงมาทำงานนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โห
โอ้น้ำไหลไปน้ำได้เลย โอ้ละลาย
เออยานะ
มันสิให้ผ่านอยู่บ่โรงงานแบบนี้
เอาน้ำแตก
ผ่านเฮ็ดไหม
ได้มันสิผ่านปะ
เฮ็ดไหม
เฮ็ดใหม่เนาะ ลงทุนใหม่
อืมจับมา
ยังอยู่น้ำยังห้องน้ำอยู่ใน อืม อุปกรณ์ของรถคนอื่นอยู่เนาะ ยังบ่ได้เป็นอะไร มีบ่ห้องน้ำอยู่นอกอยู่ในเฮาบ่ฮู้เรื่องนี้แต่เขาก็สิมาซื้อเขาถามมาตราไหล
อืม
นี่คือว่าเฮายังเอิ้นว่า ปัญหาปัญหาของความสะอาดยังบ่มีแล้วค่ะเฮาเห็นหมด เบ่งตุกตามมาจากจากใส่พวกที่อาการ อาการของเขาอีกเป็นคิดอยู่ในไหลมาตามซอกเขามีแต่ เขามาค้นมาใส่ล้อเฮาเองรถเฮาเองรถเฮาเอง
จ่ายเงินได้
ทุกก็ได้นี่
สี่พันกีบบ่ ไปเอาให้เพิ่นแม่
บ่ได้กินเลย
<laughs>
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
ธรรมดาอยู่จ้ะ
บ่ได้ เป็นหยังที่ บ่ได้จางบ่ได้ที่
แต่ว่ายังบ่นั่นเลย
ไปเพื่อนเนาะ
ไป แต่ก็ย่อก็ยังบ่มีเนาะ
มาจับเจือเด้อลม เปียกเนาะเปียกได้บ่นั่ง ยังไงสี่ตุกเนาะได้สี่ตุกสาวพัน แต่ถ้าแม่นไอ้หาตุกเนาะ ว่าจะสี่ตุกสาวพันแม่นตุกห้าพันติ ถ้าแม่น้องเตอร์ไปเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้เอาใส่อันนี้ให้ได้ เอาไปห้านห้านข้างๆตัวนั้นเนาะ
มันมีอยู่แล้ว
จักแล้ว แล้วไปเอาแต่เทือกเพิ่นก็บ่ได้ อ่าอะหยังเพิ่นเอิ้นอันนี้ เพิ่นติดหัวนี่นะ เพิ่นพัน
เอาไปติดอยู่ปากเด้อ
เอาน้ำเมื่อวานนี่เราไปเราก็บ่ได้ได้ บ่ได้ใส่เพิ่นบ่ได้ติดใส่ให้
บ่ได้เอาแล้วก่อน
ไปซื้อได้ติ
เออ
เอ้ยเนาะ อ้อหุ่นมาฮอดทางนี้ล่ะ
แต่มันนั่น แต่มันข้างเลยยังแก้ออกจะไปซื้อใหม่ อันนี้ปิดกินบ่ลด
เอาเก็บเก่งหน่อยจ้ะ <laughs> ก็แล้วเนาะเพิ่นก็ย่านว่าโรงงานไผโรงงานมันหรือว่าในใดเฮาก็บ่ฮู้ แต่ไปทางแม่น้องเซอร์เพิ่นไปว่านี่แม่นเพิ่นบ่ได้แพ็คอันนี้ใส่ให้เนาะ แล้วบ่ได้บ่ได้ใส่อันนี้ เอาไปส่งเครือแล้วโรงงานข้างๆโรงงานของบ้านเฮาเองตัวนั้นเนาะอันนี้อยู่นอกบ้านเนาะเพิ่นมาตั้งอยู่บ้านเฮา เสียวแต่น้ำทางนี่แหละมึงเนี่ยคอยเด้อ โอ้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  สามดอกก็ย่านอยู่ สามดอกบาดมันลงก็แม่นมันสิบอกเนาะทางกระดุกตุกกิก เอ๊บ ทางเพบัดเลย ยามฝนยังกระเต็กไปฮอดไปอยากได้ ไอ้โทยามแรกยามแรกพ่อมันกุ้มไป เสียงรถยังนักเขานักเขาอ่ะเอ้าบืน <laughs> เอ้ยเพื่อสิมาฮอด ข้าวก่อนมาสิลงนี่ จอดสิลงนี่
เดี๋ยวใครประตูเลยด้วย
ห่วยก่อนเอาไป ไป
เอาไปไทยประตูเลยประตูไว้
ไขประตูใช้
ก่อน เอาประตูเอานั่นแหละเขาเอาเขา
เก็บมาหน่อยซะ ค่อยขึ้นเอียงๆนะ เอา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  <laughs> สัตว์ แน่ข้าวัดหอดหม่อง นั่นน่ะ
บริการถึงที่
บริการถึงที่ชักตัวเองไปเอาเอง <laughs> เยี่ยบริการถึงที่
บริการถึงที่แล้ว สะดวกสบาย ขึ้นกลัวปีกายนี่
พี่กายนี่เพิ่นมาส่งยังสบายเลย
เอามันก็ราคามันจะสูงเนาะเจ็ดพันถูกแปดพันถูก
ราคาแปดแปดพันบ่พี่กายแปดพัน
แปดพันปีกายนี่นะวันนี้เข้าไปเอากันทุกสี่พันกับรุดครึ่งครึ่งหนึง
ได้สองตุกติ
อืมครึ่งต่อครึ่งบ่
แต่มาใกล้อีกบ่
อืมใกล้
โย่เนาะเพิ่นก็พัฒนาไปนำแหล้วสิอยู่แต่ห้องเก่า
สบายขึ้นไปนั่น น้ำคิดโอ้ยพอแต่แม่เพิ่นพากินสาวมาให้พุ่น
บ่ได้กินเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมเขาเฮ็ด หดหมักโม่หมักแตงเสืออยู่
โย
สบายเขาอีก
สบายเขาอีกแล้ว
นำตามยุคนำสมัยมัน
ยกมันสมัยมัน
ยุคตามสมัยเฮ็ด
ถ้าบ่ซื้อกินก็จักสิกินไสพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนก็กินสั่งให้ เดี๋ยวนี้สั่งให้ตกมาสองปีนี่ เพิ่นปลูกหมูเพิ่นเอาน้ำหั่นตักคดหมูเลยเนาะเพราะว่าบ้านเมืองเพิ่นก็ซื้อกินหลายแล้ว
รถเอาไว้ใช้ไว้นี่เนาะ
ไปนี่
เดี๋ยว
ไปนี่มันบ่นั่นบ่คือบ่ไปไว้ทางนั้น
ไปไป
ทางนั้นพุ่นแหล้วมันบ่ตันทางบ่
ฮะ
ฮะเพิ่นมาตัดผมแล้วไปนี่ก็ตามใจแล้วเอาข้าวจะแจนะยันมัน
เออ นี่แหละ
มันตันทางอีกแล้ว อืมลูกเขา อ่ะตัดผมให้ลูกค้าป่ะนี่เอาเงินค่าอันนี้ ค่าน้ำมาน้ำสาวพัน น้ำสาวพันพอดี ตัดหัวหนึ่ง ได้แหละเนาะ โอ้ยลมแห้งซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหอดเทือนหอดชาติเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยทางพุ่นแหละ เลยเฮือนแม่น้องเซอร์ไปหน่อยหนึงเนาะแต่อยู่ในบ้านเฮาเอง ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เอาเอาพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้กะมาซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะทาง ห้านเพิ่นพุ่นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วไปแล้วสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย